คุณหมอมาจากโรงพยาบาลบราวน์นะครับท่านใดนะครับที่อยากปรึกษากับคุณหมอนะครับเชิญมาติดต่อที่เราได้เลยครับซึ่งระหว่างนั้นน่ะจะมีคนดูแลทั้งการเดินทางสนามบินโรงแรมและโรงพยาบาลนะครับดูแลเหมือนท่านเป็นเพื่อนเราเป็นคนของเรานะครับดูแลให้เป็นอย่างดี
어쨌든 이 뭉퉁한 느낌을 개선하려면 어쨌든 코끝을 조금 높여줘야 된다고 생각을 하시면 돼요.
ถ้าอยากให้ปลายจมูกที่ดูอ้วนนะคะมันดู slim ขึ้นเราจะต้องทำให้จมูกมันสูงขึ้นนะคะมันจะได้ดูแบบเล็กลงเรียวขึ้นนะคะ
네, 그래야지 이게 전체적으로 모이면서 슬림해진다고 생각하시면 돼요.
มันจะได้ดู slim ขึ้นนะคะ
그리고 안에 있는 지방하고 이런 것도 좀 제거는 해줄 거고.
อืมแล้วก็จะต้องเอ่อตัดไขมันหรือเนื้อบางส่วนให้มันเล็กลงด้วยนะคะ
근데 단순히 코끝만 높이면 너무 이렇게 곡선 느낌이 드니까 어쩔 수 없이 콧대도 높여서 좀 직선 느낌으로.
ไหนๆปลายจมูกต้องสูงขึ้นแล้วค่ะถ้าไม่ใส่ซิลิโคนมันจะดูไม่ไม่ balance กันนะคะเราต้องใส่ซิลิโคนตรงสันตรงปลายค่ะก็จะเป็น
네, 그리고 코뿔도 좀 해야 되고 하여튼 코끝 세우는 거는 좀 피- 본인 피부도 두툼하고 하기 때문에 좀 확실하게 세우는 게 좋기 때문에 자가능요법 적극 추천드립니다.
แล้วก็เพราะว่าต้องต้องเสริมปลายให้สูงขึ้นนะคะสิ่งที่แข็งแรงที่สุดก็คือเป็นซี่โครงของเราอ่ะคุณหมอแนะนำว่าให้ใช้เสาเป็นซี่โครงตัวเองนะคะแล้วก็เสริมให้สูงขึ้นส่วนตรงสันเป็นซิลิโคน
นี่คนไทย